Hi hi everybody 愛の世界へ。
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอพวกเราในช่วง Live Session นะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็อยู่กับอุ๊บอิ๊บนะคะ จากค่าย ดี เอ็ม หกสิบหก นะคะ แล้วก็น้องแบมนะคะ จากวง imi นะคะ ก็ไหนๆแล้วก็เมื่อคลิปที่แล้วเป็นช่วงสัมภาษณ์พูดคุยไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ ให้เราได้ฟังเพลงเพราะๆจากพวกเรา <laughs> เพราะหรือเปล่าไม่รู้นะคะ <laughs> อ่ะก็อยากให้ได้ฟังกันนะคะ ซึ่งวันนี้มากับน้องแบมด้วยเนี่ยไหนๆมาแล้วก็อยากร้องคู่ด้วยกันสักเพลงหนึ่ง ซึ่งเป็นเพลงที่ใหม่ล่าสุดน้องแบมก็ต้องเกิดทันแน่ๆนะคะ <laughs> จากศิลปินแบบซาซ่าอะไรอย่างงี้ ไม่เพราะว่าแบมเขาเป็นคนชอบเพลงเก่าๆอยู่แล้วด้วยใช่ไหม ก็เลยอยากเลือกเพลงนี้มาร้องกับแบมนะคะ อ่ะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเพลงนี้นะคะ นอนไม่หลับค่ะ ไปฟังกันค่ะ
จะเจอใครๆไม่เคยจะสับสน ก็คุยก็คบเป็นเพื่อนกัน ก็มีแค่เธอพบกันไม่ทันจะกี่วัน ฉันก็เริ่มมีปัญหา
แค่เธอหันไปมองยิ้มกับใครก็ไว้วัน ฉันก็ไม่สบายใจ ยิ่งได้เห็นเขามองยิ้มให้เธอยิ่งร้อนใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเดือดร้อน อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น ในความเป็นจริงเข้าใจตลอดมาว่าเธอกับฉันเป็นเพื่อนกัน ที่ไม่เข้าใจ ก็คือทำไมที่ใจฉันนับวันยิ่งมีปัญหา
แค่เธอหันไปมองยิ้มกับใครก็ไว้วัน ฉันก็ไม่สบายใจ ยิ่งได้เห็นเขามองยิ้มให้เธอยิ่งร้อนใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเดือดร้อน
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น
เย
เย้
ขอบคุ้ณน้องแบมด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกแบบย้อนยุคแบบว่าได้เป็นแบบ เป็น girl แบบ girl group กับแบมไปเลยอะแบบว่า
ใช่มีความซาซ่านะคะ
<laughs> เพราะว่าร้องกับน้องนะคะ ก็จะมีความแบบร้องกับลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีใจมากเลยค่ะ
อ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณแบมด้วยนะคะที่มาร่วมร้องเพลงกับพวก่เราก็ถือว่าแบบเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ได้แบบว่าร้องคู่แบบนี้นะคะอืมใช่ไหมแบบร้องสดอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะเออก็ฝากให้แบมฝากอีกสักทีนึงแล้วกันเนาะกับอ่าไปดูเพลงของแบมใน
ขอบคุณคะ ใช่ไม่เคยมีโอกาสร้องแบบนี้เลย <laughs> ดีใจมาก
YouTube ได้นะคะ น้องๆไอมิอ่ะฝากอีกทีนึงแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะก็อยากจะฝากผลงานเพลงนะคะของพวกเราไอมีเนาะตอนนี้มีทั้งหมด สอง ซิงเกิลค่ะ เพลงแรกนะคะ ชื่อเพลงว่า Rocket ค่ะ ก็จะเป็นเพลงที่มีความสนุกสนานนะคะ มีความผสม J-Rock นั่นเองค่ะ ก็จะมีความ cheer up นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสู้ไปที่ด้วยกัน แล้วก็ไม่มีวันไม่ยอมแพ้ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็อีกเพลงนะคะ เป็นเพลงที่สองค่ะ ชื่อเพลงว่าตะโกนนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีความผสมนะคะ แปดศูนย์เก้าศูนย์ อย่างเพลงที่เราร้องไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ มีความย้อนยุคย้อน่ยุคทั้งใน
ใช
เอ็ม วี ก็ย้อนยุคเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากด้วยเพลงนี้อีฟก็แต่งเพลงแต่งเนื้อด้วยมีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อด้วยนิดนึง
นิดนึง
<laughs> ฝากไปดูด้วยนะคะ อ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณแบมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องแบมไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> อ่ะแต่ว่ายังอยู่กับอีฟนะคะ ในช่วงไลฟ์นะคะ ก็ยังมีเพลงเพราะๆที่นำมา cover ในช่วงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ซึ่งอยากจะเอาเพลง ช้าๆซึ้งๆที่ตอนนี้กำลังแบบว่าถือว่าใครฟังเพลงนี้ก็จะอินมากๆเลยนะคะ ชื่อเพลงว่าถ้าเราได้เจอกันอีกนะคะ โดยที่เดี๋ยวอิฟจะร้องเป็นเวอร์ชันผู้หญิงให้ฟังกันค่ะ ลองไปฟังกันนะคะ
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากจะขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิม ไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิม ไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องจากกัน เหมือนที่เราทั้งสองต้องห่างกัน ฉันเข้าใจ แม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมา ขอให้เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่มีความหมาย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอ เธอได้ เสมอ
เย้หนึ่งเพลงนี้นะคะโหเศร้ามากๆเลยนะคะ ก็เป็นหนึ่งผลงานเพลงจาก Tilly Birds นะคะ ถ้าเราได้เจอกันอีกนะคะ อ่ะมา move on ดีกว่าไปแบบเพลงแบบมีจังหวะมันก็ถือว่าเนื้อแบบสดใสขึ้นมานิดนึงนะคะ <laughs> กับเพลงที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ฮิตเหมือนกันในช่วงช่วงหนึ่งนะคะ ที่แบบประกอบละครด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ กับเพลงพิงจากน้องนนทนนท์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้ในเวอร์ชั่นผู้หญิงดูนะคะ ก็มอบให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็เปิดใจลองรักกันดูนะคะ เพลงนี้ค่ะ
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอและปล่อยใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวันที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอมีอะไรให้เธอพิงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ Oh.
ขอบคุณค่ะ พิงนะคะ จากน้องนนทนนท์ด้วยนะคะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับไลฟ์วันนี้นะคะ ก็ขอฝากกับเพจปันศิลป์ปันสุขด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามค่ายอีฟด้วยนะคะ ดี เอ็ม หกสิบหก นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โฟกมือกีตาร์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณสถานที่วันนี้เลยนะคะ โฟก <laughs> โฟกห้องอัดวันนี้นะคะ <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ ทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
はいはい everybody あいみの世界へようこそ。私たちみんなと一緒に踊りたくてどうかな。そうよね。